ครับ สวัสดีครับผมครูเนนะครับจาก songkhlawifi com วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ เข้าไปตั้งค่า ubnt นะครับจีน Ubiquiti จีนนะครับ เป็น rocket m สอง นะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราไป เมื่อเราเชื่อมต่อเจ้าตัว rocket m สอง นะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องตั้งค่า ไอ พี ให้อยู่วงเดียวกันก่อนนะครับ เราเข้าไปตั้งค่า ไอ พี ของพอร์ตแลนของเรานะครับ ให้อยู่ในวงเดียวกันก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง ปกติจุดยี่สิบใช่ไหมครับ ตัว Ubiquiti เราก็อาจจะตั้งเป็นจุดอื่นนะครับ จุดหนึ่งจุดห้าหนึ่งของผม คลิกโอเค คลิกปุ่ม close นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา อ่าเราก็พิมพ์นะครับ พิมพ์เลข ไอ พี ของเจ้า อ่า Ubiquiti จีนนะครับ ของอ่า rocket m สอง อ่าแล้วก็กด Enter นะครับ อ่าก็จะปรากฏหน้าล็อกอินนะครับ เราก็พิมพ์ นะครับ admin password admin นะครับ ก็จะเข้าไปยัง หน้าของการตั้งค่านะครับ นี่นะครับก็คือลักษณะของ firmware นะครับ ซึ่งเป็น firmware ของ Ubiquiti จีนตัวนี้ ซึ่งนี่ก็คือ รุ่นของ firmware นะครับ โอเค เราตั้งอะไรบ้างนะครับ เราก็ตั้งได้นะครับว่าเราต้องการใช้โหมดอะไรของเจ้าตัวนี้ เอาผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าผมจะตั้งเป็น Access Point นะครับ ก็ไปที่ Wireless นะครับ คลิกที่ Wireless Mode นะครับ อ่า เป็น Access Point นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ตั้งชื่อ Access Point ของเรานะครับ สมมติ อืม ต่อจากนั้นนะครับ อ่า Country Code ก็เป็น United States นะครับ เพื่อที่จะให้กำลังส่ง อ่า มัน มันมีความ กำลังส่งสูงกว่ามาตรฐานบ้านเรานะครับ โอเค ลองดูนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ อ่า ในบางครั้งเนี่ยมันมีผลว่าอุปกรณ์ มือถือหรือแท็บเล็ตไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราทดลองก่อน ถ้าไม่ได้เราก็ปรับเป็น ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นช่วงของความกว้าง ของความถี่นะครับ ในการส่งสัญญาณ ยิ่งความกว้างแถบความกว้างเยอะ มันก็ยิ่งส่งได้ ความเร็วสูงนะครับ เสร็จนะครับ security code นะครับ จะใส่ไหมนะครับ ก็พูดง่ายๆรหัสผ่านเข้า Wi-Fi นะครับ เอาแบบไหนก็ว่าไปก็ใส่เข้าไป สมมุติ ผมไม่ใส่นะ เสร็จแล้วผมคลิกปุ่ม Change นะครับ เมื่อ Change แล้วก็ เอาโทษทีอันนี้ยังค้างอยู่ none นะครับ Change นะครับ อ่า บันทึกแล้วคลิกปุ่ม Apply อ่า ก็จะทำการบันทึกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิด ดูเจ้า Wi-Fi ว่า อ๋อ มัน reboot นะครับตอนนี้ เจ้าตัว Ubiquiti จีนมัน reboot อยู่ เพราะว่าตรงนี้มัน unplug เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ปิดก่อนนะครับ อ่า songkhla wifi com มาแล้วนะครับ อ่า มาแล้วเราก็คลิกเชื่อมต่อได้นะครับ ซึ่งถ้าเราเชื่อมต่อเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ไม่ปรากฏ อ่า ไม่สามารถเข้าเว็บได้ เพราะเนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ต่อเข้ากับ ตัวเราเตอร์นะครับ อินเทอร์เน็ต อ่า โอเค ตรงส่วนนี้นะครับ นิดนึงนะครับ อ่า enable AirMax ตรงนี้ครับ คลิกออกใช่ คลิกปุ่ม change นะครับ เพราะว่า AirMax อ่า โทรศัพท์เราใช้ไม่ได้นะครับ อ่า รอสักครู่นะครับ เครื่องกำลังรีสตาร์ท อีกรอบหนึ่ง ส่วนโหมดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมในโอกาสต่อไปนะครับ ตัวทีนะครับ อ่า นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็สามารถใช้งานในโหมดของ Access Point ได้แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดการตั้งค่าอื่นเนี่ยนะครับ อ่า ก็ขอแนะนำในโอกาสต่อไป อ่า นะครับ โอเค อันนี้ตั้งเป็นเวลาไทยสักหน่อยนะครับ บวกเจ็ด อ่า ปุ่มใช้ได้อะไรต่างๆใช้ได้หมด โอเค คลิกปุ่ม Change นะครับ Apply เสร็จนะครับ อ่า ผมก็ขอแนะนำวิธีการตั้งค่า เจ้า Ubiquiti จีน Rocket m สอง ตัวนี้นะครับ เพียงแค่นี้ ซึ่งจะเป็นโหมดของ Access Point เพียงโหมดเดียว ครับขอบคุณครับ